สวัสดีครับทุกท่าน ไม่รู้เสียงจะชัดเจนหรือเปล่านะ อันนี้มิมที่ผมตอนไว้เนาะ จำไม่ผิดคงใช่นะเดี๋ยวดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่มันจะมีสายรัด <coughs> วันนี้จะชำแหละน้ำหวานนะครับ นี่ผมแช่ตู้ไว้นานแล้วนะครับผมมี 6-7 ไม้นะครับ เนี่ยมันจะหนึบมากเวลาเราแช่ตู้ แต่เวลามันไม่สัมผัสอากาศมันจะไม่เป็นไขนะ ทุกท่าน นะครับน้ำผึ้งที่เป็นไขก็คือว่าเวลาเรากรองเราคั้นแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไปบีบ สกปรกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับ มิมก็เหมือนกันเราทำสะอาดนี่แหละแต่ถ้ามันไปสัมผัสกับอากาศนะครับแล้วก็เอาไปแช่ตู้เนี่ย เกิดไขไวมากนะครับแต่ถ้าอยู่ในรังเนี่ยอันนี้ผมแช่เป็นเดือนแล้ว ไม่เป็นเห็นไหม ใช่ครับผมอันนี้คือมิมที่ผม ตอนไว้ แล้วผมก็ไปตัดอีก นะครับ สังเกตสายรัดนี่เห็นไหมนี่นะครับ เนี่ย cable tie นะครับ ไม่สกปรกนะครับผมเพราะน้ำผึ้งเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวก็ใส่ถ้วยให้มันหายเหนียวนะครับนี่มันยังเหนียวหนืดอยู่นะเวลาเจอความเย็นเนี่ย นี่ครับน้ำทั้งนั้นเลย ตัด ผูกไว้ได้แล้วก็ตัดมาอีกก็ได้นะครับ บางทีเนี่ยที่ผมไปตัดเนี่ยได้3รอบ น้ำผึ้งเนี่ยนะครับน้ำมิมไม่ใช่น้ำผึ้งเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่รู้จักผึ้งจากมิมอีกนะครับมีคนแซวเยอะ บางทีเนี่ยผมใส่แฮชแท็กไปนะครับผมว่าตีผึ้งหลวงไม่หวงวิชานะครับ แต่มันเป็นการตีมิมนะครับการใส่แฮชแท็กไม่ใช่ว่าหมายความว่าการตัดผึ้งเนี่ย การตัดมิมเนี่ยเป็นรังผึ้งไม่ใช่นะครับผมใส่แฮชแท็กไว้เฉยๆนะครับบางคนไม่เข้าใจ กระดาผมอยู่นั่นแหละ <laughs> บอกไม่รู้จักผึ้งจากมิมหรือไงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วการใส่แฮชแท็กนะครับถ้าคุณกดไปในแฮชแท็กนะครับคุณก็ไปเจอผึ้งเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือการใส่แฮชแท็ก ไม่ใช่เป็นหัวข้อคลิปนะครับ อันนี้เป็นต้นพงนะครับผมต้นพงต้นอ้อเนี่ยมันเกาะ อย่างนี้หมดนะ ก็ประมาณ20วันนะครับผูกไว้แต่ละครั้งแต่ละรังเนี่ย20วันนะครับ แล้วก็ไปดูใหม่ถ้ามันไม่มีน้ำเราก็ปล่อยไว้อีกนะครับไม่หนีนะครับถ้าเราปลูกรังไว้ หนึบๆนะครับผม แช่ตู้เย็นมันจะเหนียวหน่อยนึงแต่ถ้าไม่แช่เลยก็โจ๊กเลยนะ ไม่ค่อยหอมนะช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับเนี่ยช่วงของที่ผมตีมาเนี่ยเพราะมันเป็นเดือนแล้วนะครับ เป็นช่วงฤดูฝนเยอะๆเลย เกสรก็อาจจะไม่หอม แต่มีประโยชน์นะครับผม น้องๆทำได้นะครับยิ่งเดือน4เดือน5เนี่ยถ้าเราไม่ตัดรังมาขาย เอาแต่น้ำตัดแต่น้ำอย่างเดียว เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมสายรัด ผมผูกรังไว้แล้วผมก็ไปตัดอีกรอบหนึ่งรอบแรกผมตัดไปแล้วนะแล้วผมก็เอารังผูกไว้ นะครับแล้วก็มาผูกอีกทีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ตัดรอบที่2รอบที่3ถ้ารอบที่3ไม่มีเราก็ปล่อยไว้ถ้ามีเราถึงตัด นะครับบางทีถึงรอบที่4รอบที่4ผมไม่ได้ไปตัดเลยนะครับปล่อยให้มันล้างไปอะไรเงี้ย ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับก็เอา มีมที่ผมตัดไว้มาให้ดูนะครับผม ที่ผูกไว้ว่ามันมีหัวน้ำจริงๆนะครับไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อะไรทั้งสิ้นมันอยู่ในป่านะครับผมสวัสดีครับ